สวัสดีครับ บทความวิชาการเรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ STEM เพื่อพัฒนาโครงร่างวิจัยด้านปัญหาสุขภาพในปัจจุบัน ผู้นิพนธ์ได้เรียบเรียงเนื้อหาวิชาการ และบทความวิจัยในชั้นเรียนมานำเสนอโดยเป็นสังเขป สังคมปัจจุบันที่มีความแตกต่างกันของประชากรและบริบท มีการเปลี่ยนแปลงด้านการเมืองนโยบายเศรษฐกิจ จริยธรรม การดำเนินชีวิต และรูปแบบการทำงาน มีการปรับเปลี่ยนนำเทคโนโลยีแบบดิจิทัลมาใช้ มีการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้ ในขณะเดียวกัน ปัญหาระดับโลกเช่น วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาด และภัยคุกคาม โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ปัญหาสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ และสุขภาวะของประชากรโลก ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคม ทำให้ตลาดแรงงานโลกมีความเปลี่ยนแปลงไป โดยคุณลักษณะของแรงงานต้องมีสมรรถนะ และมีทักษะทางวิชาชีพ และทักษะร่วมสมัย เทรนด์การศึกษาในยุคปัจจุบันและอนาคต มีลักษณะการจัดการเรียนรู้เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลาง และการเรียนรู้เพื่อปรับตัวได้ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และมีเจตคติที่ดี ด้วยเหตุผลดังกล่าว การจัดการเรียนรู้ในปัจจุบันจำเป็นต้องช่วยสร้างประสบการณ์ที่เหมาะสมให้แก่ผู้เรียน ตามความถนัด ความสนใจด้วยกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้แบบต่างๆ จากแหล่งเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้นิพนธ์ขอนำเสนอตัวอย่างการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการเชิงรุกด้วยเทคนิค STEM ศึกษา ในการจัดทำโครงร่างวิจัยของรายวิชา ปัญหาพิเศษทางอายุรศาสตร์เขตร้อน ของคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล มาเป็นสังเขปดังนี้นะครับ การสอนแบบบูรณาการ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงเนื้อหาข้ามศาสตร์ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ด้วยตัวเอง การออกแบบการเรียนรู้ประกอบไปด้วย 1. การเรียนรู้จากโครงงานเป็นฐาน ด้วยการแก้ไขปัญหาพิเศษ เป็นการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการลงมือปฏิบัติงานจริง เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ และมีทักษะทางปัญญา และทักษะร่วมที่สำคัญ 2. การเรียนรู้จากห้องเรียนความคิดชั้นสูง มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เกิดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาสมรรถนะที่หลากหลาย เช่น วิทยาศาสตร์เชิงรุก สถิติชั้นสูง การคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้วยการจัดการบรรยาย และกิจกรรมเชิงรุกต่างๆ การประเมินผลการเรียนรู้ตามสมรรถนะที่กำหนด ออกแบบประเมินผลการเรียนรู้เชิงคุณภาพ ที่กำหนดระดับผลการประเมิน มีเกณฑ์การให้คะแนนแบบรูบริก แบ่งออกเป็น 5 หมวด ได้แก่ พฤติกรรม คุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะทางปัญญา ทักษะทางสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงทักษะการทำงานเป็นทีม การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของผู้เรียน เป็นกระบวนการวัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยสามารถประเมินการเรียนรู้โดยใช้ตัวชี้วัดของวัตถุประสงค์การเรียนรู้จำนวน 4 ครั้ง พบระดับการพัฒนาเช่น ในครั้งที่ 3 ผู้เรียนต้องการการพัฒนาด้านความรู้พื้นฐาน ทักษะทางปัญญา และทักษะความคิดชั้นสูง ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะร่วมด้านดิจิทัล มีทักษะการทำงานเป็นทีมในระดับที่ดี มีทักษะการนำการเป็นผู้นำ ในครั้งที่ 4 นั้น ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านความรู้พื้นฐานโดดเด่นในบางกลุ่ม ต้องการการพัฒนาทักษะทางปัญญา และทักษะความคิดชั้นสูงอยู่ มีการพัฒนาทักษะความคิดชั้นสูงในการประเมินข้อมูลจากวรรณกรรม การรวบรวม การจดบันทึกข้อมูล มีทักษะร่วมด้านดิจิทัลในระดับที่ดี มีการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร มีการพัฒนาการทำงานเป็นทีม การเรียนรู้เชิงรุกโดยใช้กลยุทธ์สเต็มศึกษานั้น เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นขั้นตอนที่ฝึกฝนทักษะทางปัญญาและทักษะร่วม โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หรือ ทดลองจากประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรม จากการลงมือทำจริงในสถานการณ์จำลอง หรือสถานการณ์จริง ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นี้ ผู้เรียน จะมีความเข้าใจในตนเอง มีทักษะทางปัญญา สามารถคิดวิเคราะห์ปัญหาชั้นสูงได้ พัฒนาทักษะทางวิชาชีพ ตลอดจนผู้เรียนได้พัฒนาทักษะอื่น ๆ เช่น การนำเสนอผลงานเป็นทีม การวิพากษ์ในห้องเรียนความคิดชั้นสูง การสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา เช่น โครงร่างวิจัย นวัตกรรม ที่บ่งบอกถึงสมรรถนะที่สำคัญของ ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และสอดคล้องกับเป้าหมายโลกในการพัฒนาที่ยั่งยืนในมิติการพัฒนาคนและวิชาการครับ